ก่อนเดี๋ยวก่อน ให้ ให้เลย เอาไปหมดแล้วมั้ง หืม สันดาน เอาไปหมดเลย ห่ามึงเอ้ย หมดแล้ว อยู่ไหนวะ คะ คะ
มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อ๋อ อ่า อ่าไม่มีค่ะพอดี เมื่อกี้น้องลิงมัน
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
น่าจะหยิบอะไรไปสักอย่างอะค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เรียบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำบุญทำบุญไปแล้วไม่เป็นไรค่ะ อ่าอ่าน่าจะเป็นเศษอะไรสักอย่างค่ะ น่าจะเป็นเศษผักเศษอะไรนี่แหละค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะทำบุญค่ะ
ครับผม
ทำบุญให้น้องไปละค่ะ ขอบคุณนะคะคุณตำรวจ
ครับผม
อยู่ที่นี่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ ใจดีจัง ขอบคุณนะคะ ตำรวจหล่อมาก หืม สันดาน เอาไปหมดเลย ห่ามึงเอ้ย หมดแล้ว อยู่ไหนวะ คะ คะอ๋อ อ่า อ่าไม่มีค่ะพอดี เมื่อกี้น้องลิงมัน
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
น่าจะหยิบอะไรไปสักอย่างอะค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ เรียบเรียบร้อยแล้วค่ะ